ดีจ้าวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirits จากช่อง Mahad Oat นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันใน deck ของ ดีว่านะครับผมสาย deck เขาตั้งชื่อว่าเป็น deck ไอดอลสุดยอดไอดอลนะเพราะว่า เขาเรียกไง ตัวต้นแบบของดีว่าแต่ละตัวในนี้ก็มีมาจาก 3 ตัวหลักของไอ้ภาค Ultimate เนาะที่เป็นเผ่าสุดยอดมังกรนะครับผมก็เลยเรียกเป็นสุดยอดไอดอลแทนนะก็จะมี มูเกนไดอันแล้วก็ช็อกโกโลล่านะครับผมมาโอเค เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าในคลิปนี้ มีการ์ดอะไรกันบ้างนะสำหรับ deck นี้เนาะ เริ่มจากใบแรกนะครับผมไอดอลดาวอันดับหนึ่งมูนะครับผมอ่ะปรับโฟกัสแป๊บ ก็ตัวนี้ก็เป็นร่างต้นแบบไม่ใช่ร่างต้นแบบร่างต้นแบบของตัวนี้มาจากมูเกนนะครับผมไอ Ultimate มูเกนนั่นแหละก็เป็นทีม Pretty Animal นะครับผมแล้วก็ เอฟเฟกต์เลเวล1 2 3เนี่ย My Unit 1นะครับผมเมื่อตีสามารถนำดีว่ารูปแบบฟื้นสภาพของเราเนี่ยมาวางไว้ข้าง ขวาของการ์ดใบนี้นะครับผมเพื่อได้จั่วการ์ด1ใบแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล3นะครับเมื่อตี My Unit 2นะครับผมเอาดีว่า2ตัวมาวางไว้ข้างของตัวเนี้ยทั้งข้างซ้ายและขวานะ ก็จะได้ gem เหลืองเพิ่ม2เม็ดนะครับผมสำหรับใบนี้เนาะก็ถือโอกาสอธิบายเอฟเฟกต์ของ My Unit ไปด้วยก็แล้วกันนะครับก็คือเวลาตีเอา ตามที่มันระบุเอาดีว่าที่ตั้งอยู่มาวางข้างแล้วนะ ใส่มา3ใบนะใบนี้ ต่อไปนะครับผมคือมูเฉยๆนั่นแหละตัวนี้เป็น ทีม Pretty Animal เหมือนกันแล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อเชิญนะครับมีเอฟเฟกต์เดียวเนาะก็เปิด deck 1ใบถ้าเป็น กัสสปริตเผ่าPretty Animal เอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นทีม Pretty Animal เนี่ยก็จะเอาขึ้นมือถ้าเป็นการ์ดอื่นให้ทิ้งนะครับผมนะ ใส่มา3เลย ต่อไปนะครับตัวนี้เป็นไอดอลดาวรุ่งโชโกะครับก็คือไอ Ultimate โชโกโลล่านั่นแหละนะ ก็ เป็นทีม Pretty Animal เหมือนกันก็คือส่วนมากนะจะเป็นทีม Pretty Animal ทั้งหมดเลยนะสำหรับอย่างนี้แต่จะมีบางใบที่ไม่ใช่เนาะ ก็มี เอฟเฟกต์เลเวล1 2 3มี My Unit 1นะครับผมเหมือนกันมาโจมตีเนาะก็จะได้เอฟเฟกต์ก็คือ นำ การ์ดสปริตทีม Pretty Animal จากใน trash ของเรา1ใบกลับขึ้นมือนะถ้าตัวนี้ทำ My Unit เนาะ ใส่มา3ต่อไปนะครับผมเป็นโชโกะแบบธรรมดานะก็ ใน Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยถ้าตัวนี้ถูกนำไปวางไว้ด้านข้างโดยเอฟเฟกต์ของ My Unit ของ Spirit เรานะก็เมื่อ Spirit ที่ต่อสู้อยู่ถูกทำลายนะก็ รู้ไหม จะอัญเชิญไม่จาก cost Spirit cost ไม่เกิน3ทีม Pretty Animal จากในมือของเราได้1ใบนะครับผมก็ ประมาณว่าถ้าสมมุติแบบตัวนี้ตีไปแล้วเอาตัวนี้ไป เป็นเขาเรียกว่าเป็น My Unit แล้วตัวนี้เกิดตายขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ลงตัวใหม่จากในมือนะครับผมใส่3 ต่อไปก็เป็น ไอดอลดาวตกอันนะครับ ก็คือ ไดอันนั่นเอง ก็ มี My Unit 1นะครับผม ถ้าทำ My Unit นะ turn ละครั้งจะฟื้นสภาพนะครับผม ใส่มา2เอ้ย3ใบ ต่อไปก็เป็นอันเฉยๆ ก็เอฟเฟกตัวนี้เกิดจากเลเวล2เอ้ยเกิดที่เลเวล2นะครับผม ก็ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย ถ้าตัวนี้ถูกนำไปวางไว้ด้านข้างโดยเอฟเฟกของ My Unit เนี่ยสปิริตของเราที่ต่อสู้อยู่เมื่อถูกทำลายจะอยู่ในสนามแบบสภาพเดิมนะครับผม ใส่3ใบ ต่อไปเป็นไดยะรูนนะครับผมสำหรับใบนี้เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับผม Attack Step ของเราเนี่ย เมื่อสปิริตนี้ถูกนำไป วางด้านข้างโดยเอฟเฟกของ My Unit เนี่ยสปิริตที่กำลังตีอยู่ของเราเนี่ยจะได้ gem เหลืองเพิ่ม 1 เม็ดนะครับ ใส่3ใบก็เป็นตัว My Unit แล้วก็ทำให้แจก gem เพิ่มนะสำหรับทีนี้นะ ต่อไปตัวนี้เป็นทีม Legendor นะ เจ้าหญิงเสียงเพลงโรเมด้านะครับผมก็ เอฟเฟกต์เลเวล1 2 3เนี่ยสปิริต cost ไม่เกิน 3 ของเราทั้งหมดเมื่อถูกทำลายจากเอฟเฟกต์คู่แข่งเนี่ยจะอยู่ในสนามรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2 3เนี่ยเมื่ออัญเชิญนะ สามารถทิ้งสปิริตเผ่าดีว่าจากบนมือเราได้1ใบเพื่อจั่ว2นะครับเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งเนาะ ใส่3เอาไว้กันตัวผู้นี้ตายแหละเพราะว่า cost มันค่อนข้างจะน้อยนะครับผมกันโดนเคลียร์เนาะต่อไปครับเป็นโรสเบอร์รี่นะก็ไอดอลควีนโรสเบอร์รี่ก็เป็นทีมแอสโลดนะครับผม เอฟเฟกตัวนี้เมื่อลงเนี่ยได้ Call Void 1เม็ดแล้วก็ถ้าลงมาจากเอฟเฟกของ On Stage เนี่ยจะได้ Call Void อีก 2 เม็ดนะครับผมก็คือจะได้ 3 เม็ดเลยนะถ้ามาจาก On Stage นะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2 3นะครับเมื่อเต้ต่อจำนวนสปิริตทีมแอ s สูตของเรา 1 ตัวนะครับเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่ง 1 ตัวเนาะ ใส่มา 2 แล้วก็ โรสเบอร์รี่นะครับผมก็ มี On Stage แล้วก็ เอฟเฟกของเขาอีกอย่างก็คือจำนวนการ์ดที่จั่วโดย on stage ของตัวนี้เป็นจั่วบวก2นะครับก็คือถ้า on stage ตัวนี้ลงเอ้ยถ้าใช้ on stage ของตัวนี้เราจะได้จั่ว3นะครับผมก็ เอามา combo คู่กันเนาะสำหรับโรสเบอรี่นะก็เอามาจั่วแล้วก็ปั๊ม call นะครับผมแค่นั้นแหละ ต่อไปเป็นเทพมารพุดดิ้งนะครับผมก็เป็น Imagine Brave เนาะ เงื่อนไขล้มล่างขวานะครับ cost ไม่เกิน4เนาะซ้ายด้วยก็ cost ไม่เกิน4เหมือนกันเอฟเฟกขวาก็คือเมื่อล้มล่างตีนะครับอัญเชิญมาจาก cost spirit cost ไม่เกิน 3 จากใน hand หรือบนมือเราได้1ใบ แล้วก็เอฟเฟกตีซ้ายนะครับผมก็คือ spirit cost ไม่เกิน 7 ของเราทั้งหมดใน turn เนี้ยจะ BP บวก5,000นะครับผม ใส่มา3ใบเลย ต่อไปนะครับผม Galaxian Expo ก็เอฟเฟกของเขาก็คือNexus เนี่ยจะไม่ได้รับแบบ call เพิ่มยกเว้นจากเอฟเฟกของตัวเองนะ ก็เอฟเฟกเรื่อง1 2นะครับผม Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย เมื่อ My Unit ของเราทำงานนำ Call 1เม็ดวางบน Nexus นี้นะครับผมแล้วก็ Effect Level 2นะครับใส่ call 10 เม็ดเนาะ ก็ Start Step ของเราเนี่ยเราสามารถส่ง call 10 เม็ดบน Nexus นี้ไปวอยเพื่อเราชนะเกมนี้ทันทีนะครับผม เป็นใบ Exodia นั่นแหละใส่มา1ใบ แต่ไม่ได้มาเล่น Exodia แล้วนะ <laughs> ต่อไปก็เป็นงานขอบคุณและพบปะแฟนเพลงนะครับผมเอฟเฟกต์เรื่อง12 Flash Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ย เราสามารถเสริมสภาพสปิริตเผ่า Private Wear หรือ State Style ของเราหนึ่งตัวเนี่ย เพื่อให้ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผมสปิริตของเรา1ใบ BP บวกเท่ากับตัวที่เสื่อมสภาพนั้นเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับ Attack Step ของเราเนี่ย เมื่อคู่แข่งเสีย life จากการตีของสปิริตเราเนี่ย เราสามารถอัญเชิญมาจาก cost spirit cost ไม่เกิน 3 จากบนมือหรือนอกมือได้1ใบเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับผม ใส่มา1ใบนะ โอเค แป๊บนะ แป๊บอ่ะ ต่อไปนะเป็น Magic นะจงคุกเข่า everyone นะ ก็เป็น Magic ไทยเพลงนะครับแฟตใน turn นี้เราจะไม่เสีย life จากการตีของสปิริตคู่แข่งที่มี cost ตั้งแต่ 4 ขึ้นไป ใส่มา2ใบ ต่อไปเป็นEasy Dance นะครับผม burst หลังจากสปิริตคู่แข่งตีเนาะในการตีครั้งเนี้ยเราจะไม่เสีย life นะครับผม ในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างนี้ดีกว่า จะไม่เสีย life จากการตีด้วยอ่ะ แล้วก็ ของสปิริตนะถ้า ultimate ตีเข้ามาก็เข้าอยู่นะสำหรับใบนี้เนาะเมื่อมันเป็น burst หลังจาก หลังจากสปิริตคู่แข่งตีนะ แล้วก็แฟตนะครับผมฟื้นสภาพสปิริตเผ่า State Style ของเราหนึ่งตัวนะ หลังจาก นั้นก็เอาไปแปะไว้บน field ได้นะครับผม เพราะว่าเป็น magic type เพลงนั่นเอง ใส่มา3ใบนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น Sweet Heart เป็นใบขอ turn นะ จบการต่อสู้ทันที ไม่สิ เมื่อจบการต่อสู้ก็จะขอ turn นะครับผมทำการจบ attack step เนาะถ้าเรามีดีว่าอยู่ในสนามนะ ใส่มา2ใบ โอเคการ์ดใน deck ก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเรามาอธิบาย combo กันเลยนะ ก็ deck เนี่ยเอาง่ายๆเป็น deck ที่เน้นแห่นะครับผมก็แค่ลงมาตีลงมาตีแค่นั้นแหละ มีใบกันก็คือใบนี้นะ กันข้อ3ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกแต่ถ้าโดนอย่างอื่นก็ ไม่รู้เหมือนกัน ก็สวยเหมือนกันอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็ deck นี้จะเน้นตัวหลักไปที่ตัวนี้นะครับมูเนาะก็ตัวนี้จะมีความสามารถตรงที่ว่า มา unit เนี่ยมา unit 2เนี่ยตีไปเพิ่ม gem 2เม็ดนะครับ ก็คือตัวนี้จะมี3 gem เนาะก็เราจะเน้นแบบเน้นตีอ่ะเน้นตีต้นเกมเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นตัวที่สามารถลงต้นเกมได้นะครับ ดูคอร์สสิมัน 1 2 3 เองนะ แล้วก็มูสามารถทำ combo ตี5 gem ได้โดยการนำมา unit 2 ตัวนั่นก็คือไดยารูน2ตัวเนี่ยไปวางไว้ด้านข้างนะครับ ผมทำให้ถ้าบวกกับเอฟเฟกต์ของไดยารูนด้วยมันจะเป็นแบบ5 gem อะไรประมาณนี้นะครับผมเน้นตีเน้นตี deck นี้เน้นตีนะครับผมแล้วก็เรา อาจจะเน้นเป็น combo คู่กับใบอื่นด้วยก็ได้นะสำหรับการมา unit เนาะเพราะว่ามา unit ใน deck นี้ก็มี 9 ตัวนะครับผมแล้วก็มีวัตถุดิบของมันแต่ละตัวที่ค่อนข้างที่จะทำให้แบบว่าอะไรนะ เล่นได้ไหลลื่นนิดหน่อยอย่างแบบไอตัวโชโกะเนี่ยก็ถ้ามา unit ตายนะครับ ยังไงมันก็มีโอกาสตายสูงนะเพราะ BP ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะ ก็ เรียกว่าไงทำให้แบบว่าเราสามารถอัญเชิญลงมาตีต่อได้นะสำหรับใบนี้เนาะหรือจะอัญเชิญลงมาแล้วก็ตีมา unit ต่อได้อะไรประมาณนี้ สำหรับใบนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยนะแล้วก็ยังมีอันนะครับผมก็กันตายได้ตัวนี้ก็ตีลุกได้นี่คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะแล้วก็เรามีการ์ดเสริมก็คือ ไอ้ตัวนี้เทพมารพุดดิ้งนะครับผมเวลาตีเนี่ยเราจะได้ลงก็ เหมือนแบบถ้าเรายังไม่สามารถใช้การ call boost หรืออะไรได้อย่างเงี้ยเราสามารถขุดได้แล้วก็ลงฟรีได้คือมันค่อนข้างจะคุ้มนะสำหรับนี้แบบว่า ตีไปอย่างเงี้ยลงอย่างเช่นถ้าตัวนี้เบฟกับอันนี่คือค่อนข้างจะดีนะตีรอบแรกใช่ไหมได้ลงแล้วก็ อันมา unit เพื่อฟื้นสภาพนะครับผมตีครั้งที่2ก็จะได้ลงอีกนะเป็นการเพิ่มจำนวนสปิริตนะครับผมหรือแบบลดการใช้ call นั่นเองบางทีแบบว่าเราไม่มีสปิริตเราก็เบฟตีแล้วก็ลงมาเพื่อมา unit ได้นะครับผมมันทันนะแล้วก็ ส่วนต่อไปเนี่ยเป็น Galaxian Expo นะครับใบนี้ก็อย่าไปหวังนะครับว่ามันจะได้ใช้เอฟเฟกที่ชนะทันทีนะคือใบนี้ใส่มาแค่ call boost เฉยๆแล้วก็ใส่มากดดันอีกฝ่ายนะครับผมว่า แค่บอกแบบว่ามันมีเอฟเฟกที่ชนะทันทีอีกฝ่ายมันก็จะกลัวมันก็จะลนเดี๋ยวเขาก็จะหาทางทำไรเองนะเขาจะรีบเขาเรียกว่าใส่มากดดันนะครับใส่มาใบเดียวพอมันได้ call boost เนาะเพราะว่า deck เนี้ยถ้าเน้นการตีแบบเน้นแบบรวดเร็วเนี่ยยังไงก็ค่อนข้างจะ เรียกว่ามันจะมีโอกาสชนะชัวร์กว่าเราใช้ใบนี้นะครับผมใบเนี้ยมันต้องมา unit 10 ครั้งใช่ไหมซึ่งถ้าเราตี10 ครั้งไปอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าไงนะ แค่ตี10 ครั้งไปนี่อีกฝ่ายก็แทบจะตายแล้วนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะประมาณนี้นะครับผมมันไม่ถึงหรอกสำหรับใบนี้ไม่แพ้ก่อนก็ชนะก่อนแหละสำหรับใบนี้ใส่มา call boost แล้วก็เอามากดดันเฉยๆแล้วก็ อย่าง combo 2ตัวนี้ก็คือเอามา combo จั่วแล้วก็ปั๊ม call แหละมีแค่นี้2ใบเนี้ยแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ใบนี้ก็ดีนะครับผมแต่ใส่มาใบเดียวเพราะไม่ต้องใส่เยอะเพราะเอฟเฟกต์มันใช้ได้ครั้งเดียวแหละเอฟเฟกต์บน ไม่น่าจะได้ใช้นะครับผมเพราะว่า deck นี้มันไม่ค่อยสน BP เนาะแล้วก็ไม่ต้องกลัวตายแล้วเพราะว่ามีเอฟเฟกต์ support การตายจากการเทียบ BP อยู่เยอะนะครับผมอย่างโชโกะอย่างเงี้ยอันอย่างเงี้ยมีการ support การตายจากการเทียบ BP นะใบนี้เอาใส่มาเวลาแบบอีกฝ่ายมันต้านการตีของเราไม่ไหวแล้วก็ถ้ารับ life เราก็จะได้ลงมาอีกตัวอย่างเงี้ยเพิ่ม wave การตีนะครับผม ส่วน magic ที่เหลือเนี่ยก็จะ มันไม่ใช่ magic ที่ว่าอะไรนะ มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับบอร์ดหรือแบบว่า ช่วยให้เราแบบเคลียร์สนามอีกฝ่ายอะไรได้นะมันเป็น magic ประเภทที่ว่าเอาตัวรอดอย่างเดียวแหละนะสำหรับ deck นี้เนาะเน้นเร็วแล้วก็เน้นเอาตัวรอดนะครับผม ไม่ได้มีมันไม่ได้เป็น deck control นะครับผมอ่ะ ก็ combo คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ สำหรับเรามาให้คะแนนกันดีกว่า <laughs> deck เราควรให้คะแนนนะครับผม ก็ อ่ะเกณฑ์การให้คะแนนเรา มีอยู่ถึงแค่ 5 คะแนนพอก็คือ 5 คะแนนเต็มนะก็คือสุดยอดอะไรประมาณนั้นก็มี 5 4 3 2 1 ไปประมาณนั้นนะครับผมส่วนไอ้ deck ที่แบบว่า 2 กับ 1 เนี่ยผมคงไม่จัดมาหรอกนะมัน deck กากไปใครจัดมาลงให้ดูเพื่อนะครับผม deck นี้ก็เอาไป 3 คะแนนพอเพราะว่า มันเป็น deck ที่แค่ในเร็วเอามา deck เกียนแค่นั้นแหละนะ มันก็ไม่ได้ค่อยเก่งถ้าไปเจอ deck ที่แบบสามารถตั้งบอร์ดสามารถนอนบล็อกได้อะไรเงี้ยก็จบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามในเพจด้วยนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า